ที่ดิน 199 ตารางวา รอบนอกนะครับจะมี น้อยนาอยู่ประมาณ 50 ต้น น้อยนาพันธุ์ เกษตร เขียวเกษตร2ของมอเกษตรครับ นี่เป็นฝั่งซอย นิเวศ2ก็จะมีน้อยนารวมจากทางด้านหน้าก็คือประมาณ50กว่าต้นนะครับ ด้านในก็จะเป็น กองปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ ซึ่งเอามาจาก บริเวณใกล้เคียง ก็จ้าง คนงานช่วยเอามา ใส่กับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงเบาปักใต้ ก็ปลูก ฟักทอง ทุเรียนเล็ก มะเขือ ผักกาด กวางตุ้ง มะละกอ อะโวคาโด ยอดมะรุมอินเดีย ก็จะเป็นถั่วฝักยาว กับ แตงกวา ด้านในสุดก็จะเป็น กลุ่ม กล้วย จะมีกล้วยหอมกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอมเขียว กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองมาเล กล้วย น้ำว้า พันธุ์ปากช่อง50ก็จะมีต้นขนุน อันนี้น้อยนาห่อไว้สำหรับกินเพราะว่ากระรอกมันจะกิน แล้วก็ แปลงเพาะชำ สำหรับปลูกผัก กินในโรงเรียนกินในบ้านแล้วก็นักเรียนจะได้กินด้วย นี่มะละกอต้นใหญ่ปลูกไว้3 ปีแล้ว จะมีมะเฟือง อันนี้ก็จะเป็น มะขามเทศ พันธุ์ หวานพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นกองปุ๋ยอีกกองหนึ่ง นะครับเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์คือใช้ปุ๋ยหมัก ต้นนี้ก็จะเป็นมะไฟหวานพันธุ์ ทองสยามนะครับ ก็จะมีขนุน อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ปลูกไว้1 ปีกว่า ต้นทุเรียน จะมีสับปะรด สับปะรดมีอยู่ 3-4 ชนิดนะครับ สั่งพันธุ์มาจากต่างจังหวัด ต้นน้อยนา อันนี้พันธุ์เขียวเกษตร2ของศูนย์ปากช่องนะครับ อันนี้เป็นน้อยนาอิสราเอล ต้นใหญ่ออกลูกแล้วไป2 ครั้งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟักทอง ฟักทอง ไข่เน่าจังหวัดน่านนะครับพันธุ์ไข่เน่า นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียน อันนี้ก็ได้ปีกว่าแล้วครับ ก็ใกล้จะได้อีก2 ปีก็จะได้กิน อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่ง ที่นี้ก็จะเป็นแปลง ผักเล็กๆ เช่นพวกกระเจี๊ยบ พวกบวบ พวกน้ำเต้า ฟักทอง ขนุน นี่ก็จะเป็นฝรั่ง นี่ ก็จะเป็นต้นน้อยนานะครับ น้อยนานี่ก็จะเป็นต้นน้อยนาเหมือนกันนะครับ น้อยนาก็จะมีรวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ70ต้น ต้นฝรั่งนะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ฝรั่งสีแดงแดงสี ไส้แดงนะครับ ก็จะมีไส้แดงอยู่4 หรือ 5 ต้นนะครับ ก็จะเป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่ง ก็จะเป็น พุทราไต้หวัน พุทราไต้หวันนี่ปลูกไว้ทั้งหมด 5 ต้นนะครับ ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ เริ่มออกลูกแล้ว ออกลูกมา2 ปีแล้ว นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนครับ ตัวนี้จะเป็นลำไยคริสตัล เอามาจาก ปากใต้ เป็นพันธุ์มาจากทางอินโดนีเซีย มีส้มโอ ส้มโอปลูกใหม่ได้ประมาณจะปีกว่าๆครับ ก็น่าจะอีก2 ปีได้กินลูก นี่ก็เป็นกลุ่มฟักทองอีกชุดหนึ่ง ฟักทองก็จะเป็นของจังหวัดน่านหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นฟักทองเนื้อดี ก็กล้วยหอม กล้วยหอมก็ได้กินไปหลายครั้งแล้วครับ น้อยหน่า มะละกอ พันธุ์เรดคาริเบียน อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนครับ ก็สูงแล้ว อีกสัก2 ปีก็น่าจะได้กินครับ น้อยหน่าครับ ทุเรียนครับ ก็นี่ก็จะเป็นขนุนเริ่มออกลูกแล้วครับ ออกลูกขนุนมีทั้งหมด3ต้น <coughs> มะละกอพันธุ์เรดเลดี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางจากชุมพร ก็อันนี้เรายืนยันว่าเราทำเป็นสวนเกษตรจริง ๆ นะครับ ไว้กินในครอบครัว แล้วก็ไว้แจกเพื่อนฝูงที่อยู่บริเวณบ้านใกล้ๆ ไม่ได้ทำเพื่อต้องการจะหลบเลี่ยงภาษี แต่เราทำตั้งใจทำเป็นสวนเกษตรจริงๆครับ ขอบคุณครับ